โอ้ยเดือดเดือด โอ้ย
เดี๋ยว
เอาอีกคู่นึงครับสำหรับนคร street fight ครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงครับ
ครับชื่ออะไรครับ ชื่อบาสครับบาสยวนแหล
บาสยวนแหลนะครับ
ต้นน้ำครับ
ชื่ออะไรนะครับต้นน้ำมาจากไหนครับ
เทคนิคครับ
เทคนิคนะครับผม จัดไปครับ โอ้ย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  โอ้ยเดือดเดือด โอ้ยโอ้ย
น้ำสวยเดี๋ยว
มันกับ ตะกี้กับ
น้ำดีน้ำระวัง มุดน้ำมุดไปมุดไป ดี ดี ดี
โอ้ย
รุดเซิร์ฟเดี๋ยวเข้าเซิร์ฟก่อน ดี น้ำกัด ดี
กาจะตกกาจะตกกาจะตก
โอ้โหนี่ใจได้นะกูผม ลบกัน
มัน
แย่ได้เจ๊ก่อนดิ
เร็วเร็วกูนี่
ได้
เข้าหน่อยมาเข้าหน่อย
ดี ตีน้ำใส่ไปดิ น้ำใส่ดิ
เฮ้ย
ยอดตัวนี้ยอดว่ะ อย่าทิ้งระยะอย่าทิ้งระยะเข้าไปดิ
แย่ ดี สนามกาดอย่าตกมีหน้าที่ดิ
โอ้ย
สนามกาดสนามรัก
เดี๋ยวโอ้ย
สนามเดินเลย
กาด
หมด
ออกเสียงบ้างออกเสียงบ้าง
30 วิครับ
ไปของขวัญกลับบ้านเขาหน่อย
ไอ้ดูมันเปิดเกมด้วยเหรอ เย้
ยก นี่ออกแรงออกเสียงหน่อย
ตัวน้ำยาวหัวมุด เอาการน้ำไปด้วย เอาการน้ำไปด้วย เอาการน้ำไปด้วยน้ำไม่นั่นเหนื่อย
10 วิครับ
เอาสิพี่น้ำเข้าไปพี่น้ำเข้าไป
น้ำพูดดิน้ำพูดดิน้ำพูดดิ
หมดเวลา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  หมดเวลา